ครับสวัสดีครับ สวนทุเรียนมือใหม่ นะครับว่า ตรงนี้ กัญชาหางกระรอกภูพานนะครับ ทั้งอืมก็สวยงามมาก อันนี้ต้นเท่าไหร่ครับนี่กิ่งกระโดง
ต้นนั้นอยู่สองร้อยห้าสิบครับ
อ๋อสองร้อยห้าสิบ
เป็นไม้กิ่งกระโดงครับ
อ๋อกิ่งกระโดงครับสวยสวย อืม
เบียร์ก็มีนะครับ
ครับเป็นร้านเดียวกันไหมครับคุณผู้
คนละร้านครับ
อ๋อคนละร้านนี่มาจากไหนครับเนี่ย
ผมมาจากอ่าพิษโลกเหมือนกันครับ แต่คนละร้าน
อ๋อมาจากพิษโลกเหรอ
ครับผม
อ๋อเหรอ
อ่า
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว คนนั้นมาจากพิษโลกแกอยู่พิษโลก
พิษโลกใช่ครับ พิษโลกสามสี่เก้านู่น
อืมเลือกครับ อ๋ออ๋ออ๋อพิษโลก อันนี้มาจากพิษณุโลกซึ่งไม่ไกลจากเพชรบูรณ์ อากาศได้แล้วล็อกถึงตรงไหนครับเนี่ยล็อก
รถผมจากนี่ถึงตรงนี้ครับ
จาก อ๋อตรงเสานี้ครับ มีมีมีพันธุ์อะไรบ้างครับ
ตอนผมตอนนี้จะมีหมอนทองนะครับผม
หมอนทอง อืม
อ่าไฟเริ่มต้นทุกคนต้องมีครับหมอนทอง
อ่าอ่าใช่ครับ
มูซันคิง
มูซันคิง
หลินหลงพวงมณี
อ๋อลิ้นหลงพวงมณีครับ
นกหยิบ นกกระจิบ
นกหยิบอ๋อ
ครับ มันเป็นตัวหลักๆ
นกหยิบกับนกกระจิบคนละอย่างเนาะ
คนละอย่างครับ คนละตัวครับ
เออเหรอ อ๋ออ๋อมีทาบอะไรนะสองรากสามรากอะไรมีไหมครับ
เสริมรากขายหมด
อ่าเสริมราก
ขายหมดไปแล้วครับ
เล่าโอ้ทำไมขายดีจัง เออเนาะเออพวงมณีนี่ก็ดีนะเนี่ย
ใครๆก็อยากได้ครับเสริมราก ดีครับ
ครับโอ้เยี่ยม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 สวยสวยสวย โอ้เดี๋ยวจะต้องอุดหนุนไปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายให้สมาชิกผมดูก่อน
พี่ทั้งแปลงเลย เลือกได้ทุกต้น
ครับ เดี๋ยวโดยรวมๆผมถ่ายให้สมาชิกผมก่อนเดี๋ยวย้อนมา
ส่วนอันนี้มูซันคิง ครับ
อืม ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับของทุเรียนที่มาจากหลากหลายจังหวัดของทั่วประเทศไทย พอดีเป็นงานมหกรรมนะครับมูซันคิงหมอนทองนะครับ นี่ ครับ ก็ถือว่าโอเคครับต้นละร้อยห้าสิบบาท นะครับ อืม ครับ ก็เดินไปดูก่อนตามสายพันธุ์ที่เราถามหาครับ อันนี้ก็เป็นหมอนทองกิ่งกระโดงโอ้โหโคนใหญ่ดีมากเลยเนี่ย อืมหมอนทองหกร้อยบาทสองต้นหนึ่งพัน ต้นละหกร้อยบาทนะครับเนี่ยหมอนทอง เป็นกิ่งกระโดงทั้งหมดนะครับ ดูนิดนึงอืมอันนี้ก็เป็นดินแดงๆนะครับก็ถือว่าเบ้าใหญ่นี่คือเบ้าใหญ่ เบ้าใหญ่ด้วยแล้วก็ต้นใหญ่ด้วยนะครับต้นสวย นะครับ สวยมากเลยในแต่ละต้นนะครับสวยมาก ก็มีแต่ต้นสวยๆชูชันนะครับนี่ราคาอยู่ประมาณนี้ อืม ฝั่งนี้ก็มีครับหมอนทองหนึ่งร้อยบาทร้อยต้นแปดร้อย นะครับ ก็เพื่อที่จะเอาไปจำหน่ายต่อนะครับ ข้างในก็จะมีทองนวลจันทร์นะครับมีก้านยาว ทองนวลจันทร์ เม็ดในยาปราง อืมก้านยาวก็มี อ่าเม็ดในเยปรางนี้เท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบลดได้สองร้อยจ้ะไม้เบญจพรรณราคาสองร้อยทุกตัว
อ๋อเม็ดในเยปราง มีแต่กิ่งข้างอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ถ้าไม้เบญจพรรณจะเป็นกิ่งข้างอย่างเดียว
อ๋อเออเออเอออ๋อเป็นกิ่งข้างอย่างเดียวเพราะว่าเป็นเป็น
ไม้เบญจพรรณ
เป็นทุเรียนพื้นเมืองนะครับก้านยาวก็เช่นกันแต่ก็สวยนะครับสวยอยู่ครับ
ได้จ้ะที่หมูอัดเม็ดจ้ะ
สวยอยู่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสามถุงสองร้อยค่ะ
ครับ <coughs> อันนี้มีปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับมีอินทรีย์เคมีหกสามสามนี่คือเบสิกพื้นๆที่จะต้องใช้กับทุเรียนปลูกใหม่นะครับประมาณนั้นเพื่อไม่ให้ใบมันไหม้ หกสามสามนะครับก็จะคล้ายๆกันขี้หมูอัดเม็ด เจ็ดสิบสามถุงร้อยอืม โอเคเลย อืมหมอนทอง นี่ก็หมอนทอง มีแต่สวยๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินดูแป๊บหนึ่ง นะครับ นี่ก็กิ่งกระโดงนะครับ ร้านนี้รู้สึกว่าต้นสวยนะครับต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ก็จะเป็นโคนใหญ่ๆประมาณนี้นะครับที่อ่าถ้าเราต้องการไปปลูกนะครับแต่ถ้าอย่างนี้นะครับก็ต้องดูนิดนึงถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่ามันมันมีปัญหากับใบนะครับ แล้วถ้าอย่างนี้นะครับถ้าหลบได้ก็หลบนะครับเวลาเราเลือกซื้อนะครับที่ใบเหลืองๆอย่างนี้นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับรากแต่ตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้เขียวมากเขียวสวยมากนะครับเนี่ยถ้าอย่างนี้นะครับโอเค นะครับยอดตันด้วยแล้วก็เขียว เข้มนะครับอันนี้แตกยอดไปแล้วนะครับเนี่ยอืมตัวนี้แตกยอดดีมากเลยครับ แตกยอดดีมาก สวยมาก เอ๊ะการดูแลยอดนี้ ทำยังไงมันจึงจะแตกยอดแบบนั้นนะ
ยากค่ะ
เวลาเขาปลูก
ก็ใส่ปุ๋ยขี้ค้างคาว ทุเรียนมันชอบขี้ค้างคาวไม่ชอบขี้วัว
เหรอ
จ้ะ
แล้วขี้ไก่เป็นไงต่างกันไหมกับขี้ค้างคาว
คือคือ ลองดูในศึกษานะก็ได้ ทุเรียนมันจะชอบขี้ค้างคาว
ขี้ค้างคาวคือตัวนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะไอ้ขี้ค้างคาว
อ๋อแต่แบ่งถุงตัวนี้อ๋อ
ใช่ เนี่ยเขาผสมอินทรีย์
อ๋ออ๋อ โอเคครับ อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ถุงเท่าไหร่ครับอย่างนี้
เจ็ดสิบสามถุงสองร้อยจ้ะ
อืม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 ครับ อ่าเป็นปุ๋ยขี้ค้างคาวครับ
นี่น้ำกูหายไปแล้วกูลืมน้ำไปไหนวะ
อืม อืมอันนี้ใส่ในในในถุงดำเลยใช่ไหมครับ
จ้ะใส่ในถุงหรือว่าลมปลูกแล้วก็ใส่ได้เลย
ถ้าสมมติว่าเรายังไม่ปลูกแต่เอาไปเพื่อชำไว้ก่อนสักสองสัปดาห์เราสามารถใส่ตัวนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ใส่เยอะได้ไหมใส่ประมาณเท่าไหร่เอา
ไม่ถ้าต้นแค่เนี้ย
ที่ใบมันจะไม่ไหม้
ถ้าต้นแค่เนี้ย ใส่ช้อนโต๊ะพอ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
จ้ะ
ใส่ไปเลยเหรอ
ใส่ไปเลย
แล้วรากมันไม่ไหม้เหรอ
มัน ไม่ มันเป็นอินทรีย์ มันไม่ใช่เคมี
เป็นอินทรีย์มันไม่ไหม้
เขาก็ทำมาแล้วหมักมาแล้วจ้ะ
อืม อืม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  อืมหกสามสามครับเห็นอยู่ครับสูตรเนี้ย
จ้ะ
ครับ ผมก็เคยสั่งอยู่ใน Shopee ครับ
จ้ะ
ครับ อินทรีย์พันธุ์นะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อืม โอเคครับเดี๋ยวไปดูร้านอื่นๆดูว่ามีพันธุ์อะไรบ้างนะครับ มีมะขามนะครับมีพุทรา หลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีผักขี้นาคก็มี ครับ มีหลากหลายสายพันธุ์มีเปรี้ยวยักษ์มะขามใหญ่ นะครับ สวยมากก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนอย่างไรนะครับ แต่ก็จะคล้ายๆกันนะครับมันอยู่ที่สายพันธุ์ที่เราจะเลือกนะครับอันนี้ก็ทุเรียน ชะนีไข่ อืมก็ดูสวยดี นะครับ ผู้ขายบอกว่าเป็นพันธุ์พื้นเมืองส่วนมากก็จะเป็นกิ่งข้างทั้งหมดนะครับไม่มีกิ่งกระโดงนะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นไอ้ที่จะ ในเรื่องของกิ่งพันธุ์ที่ว่าเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับจะถามหากิ่งกระโดงค่อนข้างยากนะครับมันจะไม่ค่อยมีนะครับไม่ว่าจะเป็นหลงลับแลหลินลับแลนะครับหรือเอ่อเป็น พันธุ์กบชายน้ำนะครับก็จะไม่ค่อยมีส่วนมากก็จะเป็นกิ่งข้างทั้งหมดนะครับ อืม ส่วนมากที่เป็นกิ่งกระโดงส่วนมากก็จะเป็นหมอนทองครับนี่ก็แตกยอดดีมากนะครับแตกยอดดีมากเลย อืม เห็นไหมครับ ส่วนมากอ่าพันธุ์ทุเรียนหมอนทองเสริมรากเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าประมาณนี้ก็จะ เป็นกิ่งกระโดงเป็นส่วนมากนะครับ เสริมรากไหมนี่ต้นขนาด เสริมราก โอ้นี่เพิ่งเสริมรากเสริมรากใหม่ เสริมราก ก็ต้นสวยนะครับเสริมรากโตเร็วนะครับทุเรียนที่เสริมรากจะโตเร็วนะครับโตเร็วมากถึงแม้ว่าใบมันจะเล็กๆแคบๆนะครับแต่พอเราไปปลูกลงดินนะครับมันจะมีการเจริญเติบโตได้เร็วกว่าต้นปกติประมาณนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สามร้อยครับ
อ๋อสามร้อยเลยครับ
เป็นไม้เสริมราก
ใช่ใช่ครับ อืมอันนี้เสริมเสริมอายุได้นานหรือยังครับเนี่ย
ได้ประมาณเดือนครึ่งนะครับ
อ๋อเดือนครึ่ง
เริ่มติดแล้วครับเริ่มติดแล้ว
อันนี้มาจากจังหวัดอะไรนะ
ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนเนาะอืมครับเป็นเป็นเป็นแหล่งเซียนเลยนะครับทุเรียนแหล่งเซียน นะครับ อืม มีวิธีการแนะนำไหมครับว่าเอ๊ะมันมันมีหลายๆคนที่ดูในร้านแล้วสวยงามแตกยอดแล้วเวลานำไปปลูกแล้วมันทำไมเหี่ยวมันไม่เดินมันยังไงเป็นเพราะอะไรครับ
มัน หนึ่งมันมีปลวกไหม
ปลวกเขาก็โรยอะไรนะฟูรดานใช่ครับ
โคดาดาน ต้องใช้ปูนขาวเลย
อ่าปูนขาวเขา
อย่าปลูกลึก
อืม
พยายามจะให้ดินนี่แตกเวลากรีดผล
ครับ
อย่าให้ดินนี่แตก
อืม
ถ้าดินนี่แตกมีผล
อืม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 
ครับ
บางคนไม่แตกแต่มันไม่เดินอ่ะทำยังไง
ต้องนั่นหน่อยฮะ
มันเกิดจากอะไร
เวลารดรดน้ำรดข้างๆอย่ารดโคน
อืมอืมอืม
ครับ
แล้วปลูกนานไหมที่สามารถใส่ปุ๋ยได้
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งหมายถึงว่ามันแตกยอดอย่างนี้ใส่ได้เนาะ
ครับ ได้ครับ
อ่าถ้าอย่างนี้แสดงว่ารากมันเดินแล้ว
ครับผมอ่ะเนี่ยรากเดินแล้ว
อ่ารากมันเดินแล้ว ใช่ครับ อ่าปุ๋ยที่ใส่นี่ส่วนมากจะใส่ปุ๋ยอะไรที่ที่
ส่วนมากผมจะใส่พวกปุ๋ยคอกครับ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์เคมีอะไรประมาณนี้ปุ๋ยอินทรีย์ประมาณนี้
ได้ได้ครับอินทรีย์ก็ได้
อ๋ออินทรีย์อัดเม็ด
ครับผม
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นเคมีล้วนมันก็จะลำบากหน่อยใช่ไหมครับ
มันจะลำบากหน่อย
อ่ามันหมายถึงว่ายอดมันจะไหม้หรือ
ครับ
อ่าอ่าบางคนที่ว่าลำบากนี่ก็หมายถึงว่าคนใส่นะ
อย่าใส่เยอะครับ ใช่คนใส่
<laughs> คนใส่อยากจะให้มันงามเร็วก็ใส่เยอะแล้วก็ใส่ใกล้เกินไปประมาณนี้ครับประมาณนั้น
ใช่
อืม ผมกำลังตามหากบสุวรรณกับกบพิกุลอยู่
อ๋อไม่มีนะครับ
มีไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับ
เออ ผมมีทุกสายพันธุ์แล้วผมอยากจะได้สองสายพันธุ์นี้แหละ
ไม่มีครับ
ก็เลยเออเห็นว่าเป็นมหกรรมก็เลย ลองมาเดินเลาะดูนะครับ อืมเดี๋ยวขออนุญาตดูดูดูเรื่อยๆชมเรื่อยๆก่อนนะครับ มีแต่ร้านที่สวยนะครับดูแลสวนทุเรียนนะครับ ร้านนี้ก็ สวยงามนะครับเป็นกิ่งกระโดงกิ่งเสริมรากทั้งหมดนะครับราคาอยู่สามร้อยนะครับของ หมอนทองนะครับก็ราคาอยู่เหมือนกันนะครับในแต่ละร้าน ก็สวยนะครับเสริมรากนะครับเป็นทุเรียนที่เสริมรากเสริมรากนี่จะเป็นต้นที่ค่อนข้างจะโตเร็วนะครับ ไม่ว่าจะมาจากที่ใดหรือถิ่นใดนะครับ ราคาอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้สูงประมาณห้าสิบ
ใช่
เท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสามสิบครับ
ฮะ
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบ
ใช่ครับ
อันนี้เสริมรากไหม
ไม่ได้เสริมครับตัวนี้ไม่ได้เสริม
อ๋ออันนี้ไม่ได้เสริมแต่ว่าร้อยสามสิบ
ใช่ครับ
ตัวส่วนนี้ไม่ได้เสริมนะครับ สวยมากแตกยอดดีจัง เอ๊ะทำยังไงจะได้ได้อะไรวิธีการดูแลยังไงให้มันให้มันแตกแบบนี้เหมือนกับ คนเลี้ยงอ่ะ
ก็ ผมก็ใส่ปุ๋ยบำรุงปุ๋ยเขาทั่วไปเนี่ยนะครับ
เออ พอใส่ไปมันก็ไหม้อ่ะ ใบมันก็จะกรอบ ใบมันจะไหม้
อ๋อถ้าอยู่ในถุงอ่ะผมใส่ผมใส่ไม่เยอะ
อ๋อ
ใช่ครับถ้าอยู่ในถุงเนี่ยคือเราใส่ปุ๋ยอย่าใส่เยอะใส่พอมาถ้าใส่เยอะคือใบไหม้ใบตายหมดเลย
เหรอ อืม
มันจะเค็มจัดฮะ
อืม แล้วครับ
ใช่ครับต้องใส่แบบแค่พอประมาณ
อืมอืมอืมแล้วปุ๋ยเป็นปุ๋ยอะไรที่ใส่แล้วมันไม่ไหม้
ผมใส่ไปปุ๋ยสูตรเสมอครับผม
สิบห้าสิบห้าสิบหกสิบหกอะไรประมาณนี้อ้าวแล้วผมใส่มันทำไมมันไหม้
ใช่ครับ ใส่อาจจะใส่เยอะไปหรือเปล่า
มันยี่ห้ออะไรมันคนละยี่ห้ออะไร มันก็ไม่เยอะนะใส่แค่หนึ่งช้อนชาอย่างเงี้ย
แล้วน้ำอะไรลดเขาครับ
ก็น้ำน้ำบ่อบ้างน้ำบาดาลบ้างน้ำประปาบ้าง
น้ำประปา
มันก็หลากหลาย
แนะนำอย่าลดดีกว่าน้ำประปาใช่ครับ
เหรอเป็นน้ำอะไรจึงจะใช้ได้
พวกน้ำบ่อน้ำคลองเนี่ยเขาจะโอเคมากกว่า
อ๋อน้ำบ่อ
ถ้าน้ำประปาน้ำประปาลดได้ครับลดโคนต้นนะฮะแต่ถ้าฉีดใบหรืออะไรเงี้ยใบตายหมด
อืม อืมอืม เพราะว่ามีคลอรีน
ใช่ครับ
อืม
ตรงนี้เขาจะไม่ค่อยชอบน้ำมีคลอรีน
อืมแล้วอย่างเสริมรากนี่ล่ะร้านเดียวกันไหมเนี่ยเท่าไหร่ครับ
เสริมรากก็จะอีกราคาหนึ่งฮะ
เหรอเท่าไหร่ครับ เสริมรากนี่ก็
เสริมรากนี้สามร้อยยี่สิบครับ
อ้าวสามร้อยอันนั้นร้อยสาม
ใช่ครับตัวนี้ร้อยสาม
อันนี้สามร้อยสามร้อยยี่
ตัวนี้ร้อยสามแล้วก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ที่ไม่ได้เสริมรากสองร้อยข้างหลังนี้ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้มาจากไหนนะ
ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนอืมอืมอืม ก็ถือว่าโอเคเนาะเสริมราก อืม ก็ถือว่าโอเคอยู่ สวยสวยสวย อืม ปราจีน ใบสวยมากเลย อืมอืม โอเคครับฝากติดตามในเรื่องของเอ่อทุเรียนนะครับในเดี๋ยวผมจะพาไปดูในแต่ละร้านนะครับว่ากิ่งพันธุ์เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับแล้ว เอ่อการดูแลยอดของแต่ละร้านในแต่ละท้องถิ่นจะเป็นแบบไหนอย่างไรฝากติดตามด้วยนะครับในคลิปที่สามต่อไปครับ